แล้วพี่จะเชิงเพื่อ แล้วพี่จะเชิงเพื่ออะไร แล้วพี่จะเชิงเพื่ออะไรพี่จะเชิงเพื่ออะไรพี่จะเชิงเพื่ออะไร Elastic Shop เติมไวปลอดภัยไม่ refund ร้าน Elastic Shop รับบริการเติมเกมราคาถูกสบายกระเป๋าเติมไวปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนมีทั้งเกม eFootball FIFA Mobile ROX และเกมอื่นๆอีกมากมายติดต่อใช้บริการได้ที่เพจ Elastic Shop เด้อสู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  วันโอ้พรุ่งนี้วันจันทร์นี่ วันจันทร์ก็
Hello, everybody, and welcome to today's match.
อ๋อ POTW เนาะ คือบัตเทนผมยังยิงไม่ได้เลยเนี่ย จ่ายช้าเกิน โอ้ แล้วพี่จะเชิงเพื่อ แล้วพี่จะเชิงเพื่ออะไร แล้วพี่จะเชิงเพื่ออะไรพี่จะเชิงเพื่ออะไรพี่จะเชิงเพื่ออะไร สัตว์ แล้วพี่จะตอบตอกแป๊กปอกแป๊กทำไม ฮะ แล้วพี่จะตอบป๊อกแป๊กทำไมพี่จะเชิงทำไมครับ จะเจอผมบีบไปเลยครับพี่
Is number 18.
เชิงเหรอ เอาต่อดิเอาต่อดิเอาต่อบอลนะเอา ไอ้สัตว์ ของจริงว่ะ โอ้ เฮ้ย ของแท้ว่ะ ผมน่าจะสวิตช์ดักลูกากูเนาะ
Goal! After 14 minutes is number 9, Romelu Lukaku.
ใหม่ดิใหม่ดิ อย่าเชิงพี่ อย่าเชิงดิ พี่อย่าเชิงดิ พี่อย่าเชิงดิโอ้โห โขกไปสวย เฮ้ยเนมาขอ นี่ไงเอา ไปขวางทางปืนกันซะแล้ว ไอ้บ้าเอ๋ยอะไรวะเนี่ย นี่ไง อยากจะเชิงมากๆ โอ้ย เดี๋ยวต่อบอลกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นั่นแหละ นี่แหละโอ้ my god นี่เปิดโหม่งเกมมิ่ง โอ้โห สุดยอดเก่งมากครับ คือแบบว่า หลอกแม่งที เหรอ เฮ้ย ต้องตึงซะแล้วต้องตึงซะแล้วต้องตึงซะแล้ว เดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวเจอ super sub เดี๋ยวเจอพลัง super sub ครึ่งหลังบอกไว้ก่อน มาดิ มาดิ เอา มาดิ มาดิมาดิมาดิพี่เชิง เชิงเก่งมากมั้ง ธรรมดา เปิดโมง พี่อยากเปิดโมง
Goal! After 42 minutes is number 18.
มาดิ เชิงไปเชิงไปเชิงได้เชิงไปเดี๋ยว แล้วต่อบุ้มต่อบอลไปเลย หุ่นน่ะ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 เปิดโมงไป ดิเปิดโมงไปดิ
There will be 3 minutes added time.
นั่นน่ะมีสำนันเฮ้ย กูนึกว่าจะเก่งจริง เปิดปุ๊บ นี่ เฮ้ยโอ้ มันหมดเวลาแล้วพี่ บีบเตะดีรอเหี้ยอะไรแหละเอากรรมการไม่เป่าที เฮ้ย ดูสีนะดูสีนะ ดูสีนะ แต่พี่เขานี่เชิงหนาจัดเลย
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
พี่เขาเชิงหนา จัดเลยนี่
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
อุ้ย ลืมเปลี่ยน ไอ้ อันนี้มาว่ะลืมเปลี่ยน super sub ผมมาว่ะ เจอเดี๋ยวเจอแน่ แต่พี่จะเชิงทำเพื่ออะไรอะฮะพี่จะเชิงทำไมเหรอ ฮะ พี่จะเชิงทำไมล่ะ เชิงทำไมล่ะฮะเชิงทำไมล่ะ เชิงทำไมล่ะ เปิดโมง จริง พี่จะเชิงทำไมเนอะ แล้วพี่จะเชิงทำไม ต่อบอลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เจอสวนกลับเป็นไงล่ะครับ
Goal!
เอาล้อ
After 54 minutes is
ยังใจเย็น อยู่ยังใจเย็นอยู่ยังต่อบอลนะผมนี่ครับ
number 5, João Felix.
เอา แต่ไปแต่มาเอาไม่เป็นไร
João Felix.
นั่นแหละนั่นแหละ
João Felix.
นั่นแหละ นั่นแหละเปิดโมงมันเดี๋ยวอุทา นี่ไงล่ะ ว้าว อยากชอบเลยอยากชอบเลยของได้ของไปครับบอลครับของได้ของไปครับ เปิดมาแล้วครับแล้วเคลียร์ครับผม เอาทีมอยู่ไหนหมดวะ
The attendance for this match was 71,629.
เพื่อนแหละ ดูกลับไปตั้งใหม่ครับโอ้โหมีแบบโอ้ดูเชิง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  ดูเชิงดูเชิงพี่เขาหนาจัด เชิงพี่เขาหนาจัด เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยพลาดแล้วเนี่ย เปิดดิเปิดดิเอารออยู่เร็วๆเปิด นั่นไง เปิดมา เปิดมา เตะไปก่อน เอาทิ้งมา ดีอาร์ตกับนีมา ดีอาร์ตกับนีมาอุ้ยก็นีมาก็วิ่งแซงอยู่นะเอาจริงเอาโอ้ดักผิดตัว ไปนู่นก่อนอุ้ย นี่ไง หลอกมาอีก2ตัวโอ้ยจะเหนือหน่อย เดี๋ยวส่งคืน ทำชิ่งปุ๊บปั๊บนี่ อยากเชิงอยากเชิงอยากเชิงมากๆส่งมาเออรออยู่ สวยครับผมนี่ไงพี่เชิงเหรอเชิงใส่ผมเหรอพี่เชิงใส่ผมเหรอ เชิงเหรอน้อง เชิงเหรอนี่ไงเจอดิเจอดิเจอไปดิเจอไปดิ แล้วมายังไงแล้วยังไงแล้วยังไงต่อแล้วไงต่อแล้วไปแล้ว นี่ไงหลอกมาสอง จิ้มไปซาร่าไม่ถึงว่ะ ขอร้อง อ้าวเชิงเชิงเหรอนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงพี่เชิงเหรอ อ่ะมาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิอ่ะ ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับผม เอ้ย
There will be 1 minute added time.
เอาไม่ทันหรอกฟันได้เร็วกว่าเอาเชิง นี่ก็มาดิครับผม พี่เชิงเลย พี่เชิงเลย อุตส่าห์ใจไว้เหี้ยแบบนี้ เออเอาสิ เออเอาเชิงชนเชิงอ่ะเชิงชนเชิงอ่ะ เฮ้ยถ่ายเฮ้ยมีถ่ายเซลฟี่ด้วยเหรอเฮ้ยพี่มีถ่ายเซลฟี่ด้วยโชว์โชว์โชว์ โอ้แต่เขาเล่นดีมากครับฝั่งตรงข้ามเล่นเก่งมากนะเออ สุด ยอดสุดยอด
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
คุณตั้ม 17นะครับเออถ้า วาจาไม่สุภาพกลับขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเคครับสนุกมากแบบนี้นะ เชิงชนเชิงว่ะเขาดู เออโอเคนะครับโอ้โหถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube พ่อใหญ่บูมแซนเดลไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวังครับผมครับ
Just.